5 สิ่งที่ทำในตอนเช้าแล้วจะทำให้ท่านผอมแบบสุดๆครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Dr. Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 5 สิ่งนะครับที่ทำในตอนเช้าแล้วจะทำให้ท่านผอมแบบสุดๆครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสรุปนะครับ 5 สิ่งถ้าท่านทำในตอนเช้าแล้วท่านจะผอมแบบสุดๆแถมทำง่ายทำได้ตลอดชีวิตครับ เหลือเชื่อนะครับที่ ถ้าเราเนี่ยพัฒนาตัวเองหรือว่า ทำให้เราดีขึ้นทุกๆวันวันละ 1% นะเพียงผ่านไป 1 ปีเราจะเก่งขึ้นถึง 37% การลดน้ำหนักการลดความอ้วนก็เหมือนกันไม่ต้องหักโหมทำวันละ 1% ให้ดีขึ้นท่านจะลดน้ำหนักได้อย่างคาดไม่ถึงครับมาดูกันครับว่าถ้าตื่นเช้ามาแนะนำให้ทำอะไรบ้างข้อแรกเลยครับตื่นให้ตรงเวลาทุกวันเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านตื่นตรงเวลาทุกวันนาฬิกาชีวิตของท่านหรือเรียกว่า circadian rhythm เนี่ยนะครับก็จะหลั่งฮอร์โมนทำให้ร่างกายเราหลั่งฮอร์โมนออกมาปกติไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนความเครียดฮอร์โมนหิวฮอร์โมนอิ่มนะครับแบบนี้จะทำให้เราคุมน้ำหนักได้ง่ายนะครับไม่หงุดหงิดง่ายไม่เครียดง่ายนะครับหิวตรงเวลาอิ่มตรงเวลาทุกอย่างดีไปหมดนะครับและก็จะทำให้การควบคุมน้ำหนักเป็นไปอย่าง smooth สบาย happy สุดๆครับมาต่อกันที่ข้อที่2ครับหลังจากตื่นตรงเวลาปุ๊บหยิบน้ำที่หัวเตียงมาดื่มทันทีครับดื่มน้ำเปล่าทันทีหลังตื่นนอนครับผมจะดื่มน้ำเปล่าทันทีหลังตื่นนอนประมาณสัก 200-300 ซีซีเพื่อทำให้ร่างกายของเราไม่ขาดน้ำเนื่องจากเรานอนมา8ชั่วโมงเราขาดน้ำตลอดเลยเราดื่มน้ำไปเลยนะครับ300 ซีซีนะครับจะทำให้ร่างกายเราสดชื่นนะครับรวมทั้งน้ำที่เข้าไปเนี่ยจะเร่งระบบเผาผลาญของเราได้เป็นอย่างดีถ้าเป็นน้ำเย็นก็จะช่วยอีกนิดนึงเพราะว่าเวลาเราดื่มอะไรเย็นๆเข้าไปร่างกายเราต้องอบอุ่นเพื่อทำให้อุณหภูมิมัน balance ก็จะทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นอีก step หนึ่งแต่ใครไม่ชอบน้ำเย็นน้ำธรรมดาก็โอเคไม่แตกต่างกันนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่3ครับหลังจากดื่มน้ำเสร็จลงมาออกจากห้องนอนมาชงกาแฟดำ1แก้วหรือชาเขียวร้อนหรือชาอูหลงร้อนอะไรก็ได้ให้เป็นกลุ่มกาแฟชานะครับชาเขียวชาดำชาขาวได้หมดนะครับ แต่ไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลแบบ0แคลอรี่ทั้งหมดนะครับพวกสารทดแทนความหวานก็ไม่เอานะครับแบบนี้ครับจะทำให้เราได้รับคาเฟอีนและได้รับคาเทชินพวกในชาเขียวต่างๆซึ่งจะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญของเราได้ดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะการดื่มตอนเช้าเนี่ย happy สุดๆแล้วเราก็แบบเขาเรียกว่ามีแรงมีความสดชื่นจากตัวคาเฟอีนด้วยนะครับก็ดื่มได้นะครับ 1-2 แก้วนะครับผมก็ดื่มทุกเช้านะครับมาต่อกันที่ข้อที่4ครับหลังจากดื่มชาดื่มกาแฟเสร็จแล้วเนี่ยออกกำลังกายเลยครับแนะนำให้ออกกำลังกายตอนท้องว่างครับ ไม่ต้องออกกำลังกายแบบท่ามากไม่ต้องแต่งตัวหรูหราไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเพียงแค่ท่านจ็อกกิ้งในบ้านเดินไปเดินมาบอกใครบอกบ้านเล็กบ้านเล็กไม่เป็นไรวิ่งซอยเท้าก็ได้ฮะเดินออกไปหน้าบ้านกระโดดเชือกก็ได้ครับทำอะไรก็ได้นะครับขอ 30-45 นาทีนะฮะจะวิดพื้นจะดึงข้อจะอะไรก็เอาเหอะนะครับขอ 30-45 นาทีเอาเหนื่อยนิดๆเอาหอบหน่อยๆนะครับไม่ต้องซีเรียสมากเราสายชิลสายออกกำลังกายสบายๆไม่ได้ไปแข่งกับใครแข่งกับตัวเองให้มีชีวิตร่างกายที่ดีขึ้นไม่หักโหมเดินทางสายกลางครับแบบนี้ครับจะทำให้ ไขมันต่างๆตามส่วนต่างๆเนี่ยดีลดลงดีขึ้นมากถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายตอนท้องว่างเนี่ยร่างกายจะไปใช้พลังงานจากไขมันที่มันเกาะรอบห่วงยางรอบเอวของเราแต่ถ้าท่านออกกำลังกายตอนเพิ่งทานอาหารเสร็จเพิ่งทานเขาเรียกว่า ของบำรุงกำลังต่างๆอ่ะที่มันมีแคลอรี่อ่ะร่างกายเราจะดึงแคลอรี่จากของที่เรากินไปก่อนแต่ไขมันเรายังอยู่เหมือนเดิมอ่ะมันก็ไม่ผอมสักทีดิใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำให้ออกกำลังกายตอนท้องว่างนะครับแต่ถ้าออกหนักไปมันก็ไม่ค่อยมีแรงใช่ไหมเราก็ออกเบาๆอย่างที่ผมแนะนำเนี่ยแหละแล้วเราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยแถมทำได้ตลอดชีวิตด้วยครับง่ายมากๆเลยครับมาต่อกันที่ข้อที่5ครับข้อสุดท้ายอันนี้ก็ไม่ยากครับนั่นก็คือให้ยืดเวลาอาหารเช้าออกไปให้สายที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ส่วนตัวผมยังแนะนำให้ทานอาหารเช้านะครับ บางท่านบอกว่าไม่ต้องทานก็ได้แต่ผมคิดว่าการทานอาหารเช้าเราจะได้คาร์โบไฮเดรตที่ดีนะครับทำให้สมองเราเนี่ยได้รับคาร์โบไฮเดรตสมองเราเลี้ยงด้วยคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาลนะครับถ้าเกิดเราได้รับไปเราก็จะ bright ตั้งแต่เช้าถ้าเราอดอาหารบางทีเราจะเครียดนะครับถามว่าทำไมให้ยืดการยืดแบบนี้นะครับ ถ้าเรายืดได้ดีเนี่ยเราจะเอาอาหารเช้ากับอาหารเที่ยงไปรวมกันได้เลยนะครับซึ่งเรียกว่า brunch นั่นเองครับแล้วไปกินอาหารเย็นอีกทีตอนประมาณสัก6 โมงเย็นแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการทำ IF ชนิดหนึ่งครับก็คือทาน 8 ไม่ทาน 16 ชั่วโมงซึ่งจะทำให้ท่านควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้นเบาหวานดีขึ้นความดันดีขึ้นและลดความอ้วนได้อย่างง่ายๆอย่างเหลือเชื่อเลยครับชีวิตท่านจะดีขึ้นมากครับและนี่คือ 5 สิ่งที่ถ้าทำในตอนเช้าแล้วท่านจะผอมสุดๆครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า 70 ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ
Yeah.